สลามอะลัยกุมค่ะพี่น้องชาวไทย น้องเมย์กับพี่เป้กำลังจะเตรียมตัวไลฟ์สดกันแล้วนะจ๊ะ แต่ตอนนี้ล็อกประตูไม่ได้ต้องขังสองสาวนี้ไว้ที่ในห้องนี้ก่อน เอาล็อกเลยนะคะตอนนี้ก็มีกันแค่สองคน เข้ามาเยอะๆนะคะเข้ามาเยอะๆสาวสวัสดีจ้าสาวทักทายกันบ้างนะนักสู้ประชาธิปไตยสองสาวใต้ตาสว่างนะเพื่อนเป็นไงบ้างจ้าวันนี้ เข้ามากดไลค์กดแชร์บ้างนะจ้าเพื่อนสาว สวัสดีจ้าสวัสดีคนใต้นะคะข้อใครที่ยังไม่นอนช่วยกรุณาเข้ามา มาแล่น้องสองคนนักสู้ประชาธิปไตย วันนี้จัดเต็มจัดนักค่ะ พี่เป้กำลังเตรียมตัวอีกแล้วแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะตอนนี้ อย่าลืมแชร์นะคะอย่าลืมแชร์นะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวอย่างขมักเขม้นอีกแล้วนะคะจะให้ดูการเตรียมตัวของสองสาวนี้ทุกครั้งที่ไลฟ์สดนะจ๊ะ แชร์กันไปเยอะๆแล้วก็เข้ามาฟังกันเยอะๆนะจ๊ะเราจะได้ ความรู้กันเต็มๆไปเลย ใครที่ไม่ห้านด่าใครก็ฟักช่องเศร้านี้มาด่าได้นะ เดี๋ยวพี่เป้ <laughs> จะด่าให้ จะจัดหนักไปเลยพี่เป้นี่ ใครที่ไม่กล้าด่าก็เขียนคอมเมนต์คอมไลค์เข้ามาเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการออกความคิดเห็นแล้วก็ความในใจที่อัดอั้นกันมานานก็เขียนลงไปในคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาวใต้สวัสดีเจ้า สบายดีบ่ ตอนนี้ไปหาพี่เป้ไม่รู้พี่เป้หายไปไหนแล้วกำลังอ๋อตอนนี้พี่เป้กำลังทำธุระส่วนตัว นักสู้ประชาธิปไตย
เข้าห้องน้ำไม่ลุกไม่ทัน
พรุ่งนี้เจอกัน
ชีวิตทำอะไรก็รีบๆโอ้โห
16 นาฬิกาศาลากลางทุกจังหวัดกูไม่เลื่อนว้าวดีจังเลยขอเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ
เดี๋ยวแป๊บนะคะเดี๋ยวแป๊บนะคะเดี๋ยวธุระแป๊บเดียว
ด่าไม่เป็น <laughs> ด่าไม่เป็นฝากพี่เป้ด่าเลย <laughs> ถ้าใครด่าไม่เป็นฝากพี่เป้ไว้นะว่าให้ด่าแทน ตามนั้นเลย ถ้าใครด่าไม่เป็นหรือไม่กล้าด่าใครนี่ฝากพี่เป้กับน้องเมย์นะจะเดี๋ยวจะด่าให้ พี่เป้บอกว่ากำลังเตรียมตัวนะจ๊ะ ดุนยาไม่ใช่ของเราไม่ต้องร้องสบายดีครับสบายดีไหมคะสลามุอะลัยกุมค่ะ มาฟังซ่องเศร้ากันนะจ๊ะจะได้มีส่วนร่วมในการ กอบกู้ประเทศชาติประชาธิปไตยนะคะถึงแม้น้องเมย์กับพี่เป้จะไม่ได้อยู่ใน ประเทศไทยแต่ก็เป็นกำลังใจและก็จะต่อสู้ ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยอยู่นะจ๊ะ รอดูรอดูรอดูสู้ครับรอดูสู้ครับ ว้าสวัสดีค่ะพี่ใจเดี่ยวเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วอย่าลืมแชร์นะจ๊ะบอกต่อกันนะของดีมีของดีต้องบอกต่อนักสู้เพื่อชาติบ้านเมืองกลับมาร่มเย็นอีกสักครั้ง
เอามาเร็วอย่า
ล้มล้างเผด็จการ
เมาเยอะอย่าเมาเยอะเอาของจริงมาของจริง
เอาของจริงเสร็จแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวจะส่ง
แท็กหรือยังพี่ยังไม่แบบนี้ประจำเลยแท็กก็ยังไม่แท็กใครเลย
ให้ก่อน
ใช้เวลานานเท่าไหร่คะคุณพี่ปูเป้ค่ะ
อย่านอนอย่านอนนะพรุ่งนี้ว่างก็อย่านอนอย่าเพิ่งนอน
พี่เป้ต้องเตรียมตัวแท็กอีกแล้ว
เดี๋ยวเอานี่ก่อน
พี่เป้เดี๋ยวอย่าลืมเอาข้อมูลมาด้วย
น้องเมย์ไอ้นี่พี่แต่น้องเมย์ไม่ได้เป็นเพื่อนกับพี่ในนี้นะสิปัญหา
ไหนไหนอีกอะ ไหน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  ไหนไหนล่ะพี่เป้
ในเนี้ยเอสมาเป็นเพื่อนพี่หน่อย
ตรงไหนล่ะวะ
ไอ้หน้าเนี้ยใหม่อันใหม่ เดี๋ยวพี่จะส่งไปนวลกว่า
พี่เป้มีเรื่องขัดของ
อย่า
มาแอบดูกัน แล้วเรารู้ว่าเขาทำอะไร นี่นะจ้ายังไม่เอาจริงที่ตอนนี้ คนเอาจริงยังไม่แท็กซี่
ตอนนี้เอาของปลอมมาก่อน ของจริงของปลอม
หน้าไหนที่เมย์ไม่ได้เป็นเพื่อนพี่อ่ะ
พี่มีโทรศัพท์ใหม่ไง
โอ้ยพี่นี่มีหลายเครื่องยิ่งเลยเว้ย ประชาธิปไตยนี่ต้องมีหลายเครื่องด้วยเหรอเครื่องเดียวก็หัวหมุนแล้วเนี่ย
ต้อง วาย
วันเด็กเหรอ
เด็กวันเด็กวันนี้แสนยินดีปรีดาตอนเด็กๆสมัยก่อน
พี่ส่งมาให้น้องเมย์แล้วเหรอ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวย้ายมาที่เฟซน้องเป้กันนะคะ
อย่าเพิ่งย้ายน้องเมย์หายไม่ยังไม่หายคิดถึงเลยพี่เป้ยังไม่เสร็จเลย
เอาก็มาที่เดียวกันนั่นแหละ
ยังไม่เสร็จเลยยังไม่เสร็จเลย
พี่เสร็จช้าแป๊บหนึ่ง
<laughs> พี่อย่าท้าตลอด
อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ
มาแล้วสองสาวสุดสวย นี่เอายังไงก็ว่าอย่างนั้นแหละเอาเทคมาพี่
ว่าไงว่ากัน
พี่ส่งมาในนั้นเลย
ไหนอะ เดี๋ยวที่พี่ส่งให้น้องเมย์ไปไหนละ
อะไรมันคืออะไรอ่ะส่งอะไรมาพี่อ่ะ
ส่งหลากหลาย
ไม่เห็นพี่ส่งอะไรมาให้น้องเลยเนี่ย
เนี่ยก็ไม่เป็นไรส่งให้แต่พี่ก็รู้อยู่ว่าส่งตรงไหน
ก็พี่ก็เปิดของอันเก่าอันนี้ก็ได้
รู้แล้ว ฉันรู้นะ
เอาเตรียมตัวแชร์นะคะพี่เป้
น้องก่อนนะคะเทคหาใครใครไม่ต้องการให้เทคหรือว่ายังไงถ้านิ้วไปโดนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าเป้ไม่ทราบว่าใครให้เทคกันมั่งปัญหา
นี่ไงนะพี่ชนะสร้างนี่ใครนะน้องเป้เห็นไหมคะนี่ไงมีคนบอกว่าไม่เห็นหน้าพี่เป้โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
หอมทุกคน
มี
กระจายหอมกระจาย
เป็นควันหรือยัง
<laughs>
หอมกระจายเป็นควันหรือยัง
แปรงทุกวันไอ้แปรงน้องแปรงฟันทุกอาทิตย์ค่ะ
ป้าตองกวยขอบคุณมากค่ะที่แชร์ใครแชร์ก็กด1มาเลยกด2กด3ก็ว่าก็แล้วแต่นะคะนั่นหมายถึงว่ากด3นี้ประชาธิปไตยเป็นใหญ่เลยค่ะพี่เป้เตรียมตัวเตรียมเพลงหรือยัง
ประชาธิปไตยเริ่มต้น
สวัสดีครับสองสาวต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยขอบคุณมากค่ะเหมือนกันเลยคนพวกพี่ๆที่เข้ามา ในเว็บของพวกเราเนี่ยคือนักต่อสู้ประชาธิปไตยกันทั้งนั้นเลยใครไม่ใช่ ก็เปลี่ยนใจมาเป็นพวกเราเหอะนะพวกเราอ่ะ
ไม่ใช่พวกเราพวกคุณนั่นแหละแต่พวกคุณไม่เข้าใจไงไป ไม่เข้าใจว่าประชาธิปไตยเป็นอะไรแล้วก็ไม่เข้าใจความเป็นตัวของตัวเองไม่เข้าใจสิทธิของตัวเองที่สมควรได้
จริงเหรอ
อ่ะก็พวกประชาธิปไตยที่ไปหลงอยู่เดี๋ยว
ตามนั้น
อธิบายให้ฟัง
<laughs> อธิบายไป
อีกทีหนึ่งอธิบายจนเป็นลมแล้ว นี่ถึงไหนแล้วเนี่ยนี่อะไรเนี่ยนี่
พี่
<laughs> งงวะ
พี่เป้เปิดเพจไหมพี่เป้ไลฟ์เพจมาไปบ้าง
ไลฟ์เพจเหรอ
พี่เป้แชร์อันนี้ให้หน่อยสิ เนี่ยแชร์ไปก่อนสิเนี่ย
แชร์ไปไหน
แชร์ไปไหนก็ได้เดี๋ยวเขาจะได้รู้
เปิดเพจเหรอพี่ไม่ชินกับเพจอ่ะยังไม่ชินเลยอ่ะเอาเพจเหรอเพจแล้วเขาจะรู้กันเหรอ
เออไม่มีพี่ไม่ได้แท็กใครเลยโอเคเอาไลฟ์สดตรงนี้แหละ เอาไลฟ์สดนี่แหละพี่เออ
โอ เคโอเค
เอาตามกันมานะตามที่ไปเดี๋ยวนะให้พี่เป้เปิดก่อนนะ
ไลฟ์สดเดี๋ยวเขียนก่อนหัวข้อวันนี้ หัวข้อก่อน
โมมอยเรื่องอะไรกันวันนี้
วันนี้ไม่เมามอยเอาจริง
เอาจริงเหรอ <laughs> เห็นเอาจริงทุกครั้งนั่นเลยออกรบนี่ <laughs> เอาหลอกหลอก อ้าวมาดูน้องสาวคนสวยกันนะคะ เอาใครอยากเขียนอะไรเข้ามาที่ซ่องสาวใต้นะคะเขียนกันมายาวๆเลยพิมพ์กันมายาวๆเลยนะคะจะได้อ่านกันจะได้มีส่วนร่วมกันออกความคิดเห็นนะจ๊ะเพื่อนน้องเมย์กับพี่เป้ ความคิด ติดอะไรนะติดอยู่ในสมองออกไม่ได้พวกผีก็ช่วยกันออก ใช่ไหมพี่เป้
อืม
เราจะได้มีการคิดกัน แล้วทำไมมันนั่งแล้วมันต่ำจังเลยพี่ <laughs> พี่หนักกี่กิโลนี่ <laughs> ทำไมมันถึงได้ต่ำได้ขนาดนี้นี่ สลามอัสสลามุอะลัยกุมค่ะทวัน ดุลลอ หวัดดีจ้าอยู่จังหวัดไหนมังคะ ก็เสียงคนมุสลิมน้อยจ้า อยู่จังหวัดไหนกันมังคะ หวัดดีจ้าเป้ชิดชัยชัยหวัดดีแต่พี่เป้ไม่หวัดดีน้องเมย์มั่งเออ <laughs> อ่ะนี่ให้เลยนะช่วยพี่เป้ก่อนกันนั้น พี่เป้นี่หวัดดีที่เขาหวัดดีพี่เป้นี่
สวัสดีค่ะน้องกำลังตาเขเรื่องเขียนหัวข้ออยู่ค่ะ
ว่านแล้วมาแบบว่าไม่ว่านได้ไหม
ก็คุณหวานจะให้ไม่หวานได้ไงอ่ะ
ว้ายว้ายพูดแล้วเสียวพูดแล้วเสียวถึงหัวใจ พี่กำลังดูที่ภูเก็ตครับว้าวมาแล้วครับที่ภูเก็ตครับจังหวัดไหนกันบ้างก็แจ้งกันมาบ้างนะจ๊ะ คุณเป้ชื่อเฟสสุกัญญาลิมมิชิตค่ะ สุกัญญาลิมมิชิตนะคะเข้าไปได้เลยที่เฟซนี้ค่ะมันมีอยู่ในเฟซเป็นเพื่อนของน้องเมย์อยู่นะคะ จะได้ตามไปครับ <laughs> ตามมาเอาหัวใจมาด้วยนะพี่ตาออส <laughs> พี่เป้ ไอ้นั้นใช่ไหมอะไรหัวข้ออะไร วันนี้มาพูดถึง
เดี๋ยวนะคะไม่ใจอย่าเพิ่งอ่านอย่าเพิ่งอ่านเนี่ย
โอเค ว้าวสวัสดีอุตรดิตถ์กระบี่ครับว้าวมาชาอัลลอฮ์กระบี่มาแล้วตรังมาแล้วตรังมายังพัทลุง พังงาภูเก็ตมายัง อุดรครับ พี่อุดร สบายดีบ่ คนอุดรนะคะว่าวอีสานได้ ปัตตานีโอ้ยมาชาอัลลอฮ์ปัตตานีและมาแล้ว เดี๋ยวเราจะแชร์
เขียนเสร็จแล้วเขียน ถูกผิดเดี๋ยวเช็คก่อน
โอเคนะคะรู้จักเฟซพี่เป้หรือยัง สุกัญญาลิมมิชิตอยู่ในเฟซของน้องเมย์ที่เป็นเพื่อนกันนะคะ
ลิมวิ
ลิมมิชิตใช่ไหม
จ้า
ว่าไงสาวๆ
เทคโนเมนะ
เทคเมย์มาเลยโอเคนะเฟซนี้ไปแล้วไปเจอกับพี่เป้นะจ๊ะ
เดี๋ยว
บ๊ายบายพี่เป้บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะแล้วก็มาเจอกันที่นี่นะคะ
<laughs>
บ๊ายบายเสร็จมาเจอกันใหม่
เอาเข้ามาที่เป้ที่เฟซที่พี่แดแบบแหละแหละที่เฟซที่เฟซพี่เป้นะคะ
เดี๋ยวสตาร์
เราไปต่อสู้กันต่อสวัสดีค่ะ
ทแล้วนะจ๊ะ
สตาร์ทแล้วเฟซนู้นสตาร์ทแล้วสตาร์ทไอ้
มาเร็ว